ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 30 มกราคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ มาก้าเผยผีสิงสนใจเดมเบเล่ในช่วงโค้งสุดท้ายอยู่นะ โดยมาก้าสื่อเจ้าดังของสเปนรายงานข่าวบอกว่าแมนยูเชลซีและก็นิวคาสเซิลกำลังพิจารณาเรื่องดึงตัวอุสมานเดมเบเล่ตัวรุกของทางบาร์เซโลนามาร่วมทีมในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยเจ้าบุญทุ่มพร้อมจะปล่อยตัวแข้งทีมชาติฝรั่งเศสออกจากทีมหลังจากที่มีปัญหาเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ซึ่งทางสโมสรเหมือนจะล้มแผนที่จะยื่นข้อเสนอและหาทางให้นักเตะคนนี้ย้ายออกจากทีมโดยเร็วที่สุดนะ จากการเปิดเผยของสื่อดังแดนกระทิงนะฮะรายงานมาว่า3ทีมดังจากเกมชามภารกิจทั้งทางแมนยูสิงห์บลูและก็สาริกาดงนิวคาสเซิลต่างก็สนใจที่จะดึงตัวเดมเบเล่คนนี้ร่วมทีมก่อนที่ตลาดจะปิดลงในวันจันทร์นี้ ขณะเดียวกันนะผมเบอร์ไลออนนะฮะก็รายงานมาว่าบาร์ซ่าเนี่ยพร้อมขายเดมเบเล่ที่ค่าตัว 18 ล้านปอนด์เท่านั้นแม้จะขาดทุนยับเยินหลังซื้อมาจากทางดอร์ทมุนด์ที่ราคา 96.8 ล้านปอนด์เมื่อปี 2007 ก็ตามทีในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ร็อบสันเชื่อเอเรนกาช่วยแบรดฟอร์ดคืนฟอร์มนะ โดยไบรอัน ร็อบสันนะฮะอดีตกัปตันทีมของแมนยูเชื่อมาว่าแอนโทนีเอเรนกาจะช่วยฟื้นฟอร์มของการเล่นมาคัสแรชฟอร์ดออกมาได้เป็นอย่างดีโดยแข้งวัย 19 ปีรายนี้ออกสตาร์ตตัวจริงตลอด 3 เกมหลังในเกมชามภารกิจกับทางปีศาจแดงและก็ทำประตูในเกมที่บุกชนะแบรนท์ฟอร์ดไป 3-1 ซึ่งเจ้าตัวนั้นได้รับคำชมเป็นอย่างมากจากทางรัฐลังนิกนายใหญ่ชาวเยอรมันในมุมมองของร็อบสันนั้นชี้มาว่าการอยู่ในสนามของเอลังกาเนี่ยมีอิทธิพลทำให้ทางแบรดฟอร์ดนั้นดึงสิ่งที่ดีสุดนั้นออกมาในช่วงที่ผ่านมาในการลงเล่นเป็นตัวสำรองผมคิดว่าเอลังกาทำได้ดีมากๆเลยนะใน3เกมที่เขาลงเล่นร็อบสันได้กล่าวผ่านทางแมนยูไดรี่นะฮะซึ่งเขาแสดงออกถึงพลังความกล้าหาญและรวดเร็วเขามีหลายอย่างในตัวของตัวเองผมคิดว่าเพราะเขาอยู่ในสนาม 2-3 เกมที่ผ่านมาดูเหมือนว่ามาคัสแรชฟอร์ดจะดูเฉียบคมขึ้นและมาคัสแรชฟอร์ดก็รู้ว่าเขาต้องทำงานอย่างหนักเขากลับมาทำประตูได้อีกครั้งซึ่งเขาก็พิสูจน์ให้เห็นในช่วง 2-3 เกมที่ผ่านมาหวังว่านั่นจะเป็นตัวกระตุ้นให้มาคัสแรชฟอร์ดนั้นกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีกันอีกครั้งในครั้งนี้ เป็นในว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กุนซือเรนเจอร์อัปเดตอาการบาดเจ็บของเดียนโบรหลังลงเล่นนัดแรกแล้วก็ยิงได้ โดยการนี้ทางโจวานนี่ฟรองค์บอนส์เฮอร์ผู้จัดการทีมเรนเจอร์ในลีกสกอตแลนด์อัปเดตสถานการณ์บาดเจ็บของอามัดเดียนโบรกองหน้าดาวโรจน์ที่ยืมตัวมาจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ยิงได้ถึง 5 นาทีแรกในเกมนัดเปิดตัวในครั้งนี้ โดยในเกมสกอตติชพรีเมียร์ลีกนะฮะที่นักเตะเตะกันไปนัดเมื่อคืนนี้เรนเจอร์ของเดียนโบรบุกไปเสมอเจ้าถิ่น รอสเคาน์ตี้ได้ด้วยสกอร์ 3-3 โดยดาวเตะปีศาจแดงเป็นผู้ยิงเบิกร่องได้อย่างสวยงามตั้งแต่นาทีที่ 5 ก่อนจะเจ็บนะฮะจนต้องเปลี่ยนตัวออกตอนครึ่งหลังนาทีที่ 66 ในครั้งนี้โดยเยนโรเนี่ยแสดงให้ทุกคนได้เห็นเต็มสองตาแล้วว่าเขามีคุณภาพฝีเท้าสูงมากมายแค่ไหนสำคัญก็คือพวกเรานั้นไม่มีใครคาดหวังถึงผลงานระดับนี้เลยสำหรับเกมเปิดตัวของนักเตะดาวรุ่งที่เพิ่งย้ายมาใหม่ตำนานชาวดัชก็ได้กล่าวคุณจินตนาการออกใช่ไหมว่าการที่ดาวรุ่งสักคนหนึ่งสามารถยิงประตูได้ใน 5 นาทีแรกของเกมเปิดตัวนั้นมันยอดเยี่ยมแค่ไหนแถมมันยังเกิดขึ้นจากทักษะการหาพื้นที่ว่างอันน่าทึ่งก่อนจะส่งลูกเข้าประตูไปอย่างเฉียบคมตอนนี้พวกเรารู้แล้วว่าดีเยนโรนั้นสามารถทำอะไรได้ให้กับทีมบ้างความสามารถของเด็กคนนี้สูงมากจนเกินจะหยั่งถึงแต่ก็น่าเสียดายนะที่ผมต้องยอมเปลี่ยนตัวเองออกไปเพราะอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ จริงอยู่ที่มันไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนักแต่ส่งผลกระทบอย่างชัดเจนต่อจังหวะการเล่นโดยรวมของทีมยิ่งพอเป็นนักเตะใหม่แล้วการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นเขาตอนบาดเจ็บจะยิ่งแย่หนักกว่าปกติบอกไว้ก่อนนะผมเนี่ยมีความสุขกับฟอร์มของเดียนโลคนนี้แต่ผมก็ผิดหวังที่เราโดนตามตีเสมอไป 3-3 ในช่วงนาทีสุดท้ายของเกมนี่แหละครับนะผมเป็นว่างานนี้เดียนโรนะฮะผู้เบิกสกอร์แรกของตนเองได้กับทีมใหม่แต่ก็ดันเจ็บซะอย่างนั้นน่าสงสารจริงให้หายไวๆก็แล้วกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูซุ่มเงียบเปิดการเจรจาชูอามานีของโมนาโก โดยสื่อในฝรั่งเศสอย่างทาง RMC Sport ได้เปิดเผยมาว่าแมนยูนั้นทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลทางภารกิจได้เปิดการเจรจากับทางออเรเลียงชูอามานีกองกลางของโมนาโกแล้วท่ามกลางความสนใจจากยักษ์ใหญ่ของยุโรปอีกหลายทีม หลังจากที่ทีมปีศาจแดงทุ่มงบประมาณมหาศาลในการเสริมทัพเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยคว้าตัวเจดอนซานโช ราฟาเอล วาราน และก็คริสเตียโน โรนัลโดมาร่วมทีมด้วยมูลค่ากว่า 120 ล้านปอนด์เป้าหมายต่อไปของบอร์ดบริหารก็คือการดึงนักเตะตำแหน่งกองกลางตัวรับคนใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งเพื่อจะเพิ่มโอกาสในการลุ้นแชมป์ในครั้งนี้ เป้าหมายอันดับหนึ่งของแมนยูยังคงเป็นดีแคนไบรท์แข้งตัวเก่งของทางเวสต์แฮมในขณะที่พวกเขามีตัวเลือกอื่นๆมากมายอย่างทางอามาดูไฮดราบูบาก้ากามาราและก็บริเวณเนเวสอยู่ในลิสต์นี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย อย่างไรก็ตามจากการรายงานของ RMC Sport สื่อดังในเมืองน้ำหอมได้ระบุว่าในอีกด้านหนึ่งของแมนยูได้ให้ความสนใจชูอามานีแข้งดาวรุ่งของโมนาโกฐานะนักเตะแห่งอนาคตเพิ่มเติมกันอีกด้วยซึ่งพวกเขาได้มีการเปิดเจรจากับนักเตะไปแล้วในขณะที่เจ้าตัวนั้นตกเป็นเป้าหมายของบาร์เซโลนามาดริดลิเวอร์พูลและก็จูเวนตุสเช่นเดียวกันนะ สำหรับดาวเตะชาวฝรั่งเศสวัย2 ปีรายนี้ถือเป็นตัวหลักของโมนาโกในซีซั่นนี้โดยลงเล่นในลีกเอิงไปแล้วทั้งสิ้น 22 นัดทำไปได้ 1 ประตูและก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงถึง 17 นัดด้วยกันในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะถ้าเกิดว่าแมนยูจะจริงแล้วก็จัดมาเลยสิครับสักคนหนึ่งจะได้ไหม เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เบอร์เบตอฟแนะฟานเดอร์เบกจงย้ายหนีแมนยูตามมาร์กซิยานไปให้เร็วที่สุดนะ โดยงานนี้ทางดิมิทาเบอร์เบตอฟนะผมหรือว่าพี่เบิร์ฟของเราตำนานชาวบัลแกเรียออกโรงแนะนำดอนนี่ฟานเดอร์เบกมิดฟิลด์ดาวดับให้รีบย้ายออกจากทางแมนยูตามรอยอองโตนี่มาร์ซิยาลให้ทันก่อนตลาดหน้าหนาวจะปิดตัวลงในครั้งนี้ โดยสมมุติว่าถ้ามีทีมไหนการันตีให้ดอนนี่ฟันเดอร์เบกว่าเขาคนนี้จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนผมอยากแนะนำจากใจเลยนะว่ามันจะต้องเป็นการย้ายออกที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับเขาชัวร์ๆแล้วเราทุกคนรู้ตัวของฟันเดอร์เบกเองก็รู้ว่าการอยู่กับทางแมนยูต่อไปมันไม่มีทาง work อีกแล้วเพราะขนาดเปลี่ยนผู้จัดการทีมคนใหม่เขาก็ยังโดนดองเค็มไว้ที่ข้างสนามเหมือนเดิมสุดท้ายเมื่อคุณไม่ได้สัมผัสเกมอย่างต่อเนื่องมันย่อมส่งผลต่ออนาคตในทีมชาติเต็มๆเลยนะ รีบตัดสินใจเพื่อตนเองซะย้ายออกจากทางแมนยูตามมักซิยานไปให้ทันก่อนตลาดปิดที่ไหนก็ได้ที่คุณจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ย้ายมาจากทางฟานเดอร์บีกไม่เคยถูกโค้ชมองว่าเป็นตัวเลือกแรกเลยนะสำหรับทีมแม้แต่ครั้งเดียวซึ่งมันเป็นความอัปยศขั้นร้ายแรงเพราะเขาคือหนึ่งในความภาคภูมิใจของอาแจ็คซึ่งเติบโตขึ้นมาพร้อมพรสวรรค์อันสูงส่งพอที่จะก้าวขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์ระดับโลกได้ในครั้งนี้ สมมติถ้าไม่อยากจะย้ายออกไปแบบถาวรก็ยังจะมีโอกาสได้ยืมตัวอยู่นะฮะซึ่งผมเองมองว่าคริสตัลพาเลซที่มีข่าวลือร่วมกันนั่นนะครับคือบ้านใหม่ที่เหมาะสมที่สุดแล้วและมันจะยกระดับคุณภาพเส้นทางการค้าแข้งของคุณได้จนน่าเหลือเชื่อขึ้นไปอีกเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นแล้วจงไปซะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูปล้นหนังสือแถลงข่าวกรีนวูดทำร้ายร่างกายแฟนสาว โดยกลายเป็นประเด็นร้อนจนแมนยูต้องออกแถลงการรับรู้นะฮะเรื่องของเมสันกรีนวูดทำร้ายแฟนสาวแล้วจะไม่ขอให้ความเห็นจนกว่าจะสืบรู้ความจริงแต่ประกาศชัดสโมสรต่อต้านการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ โดยงานนี้แมนยูออกหนังสือแถลงการเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะหลังจากที่มีข่าวมาว่าเมสันกรีนวูดกองหน้าทีมชาติอังกฤษทำร้ายร่างกายแฮร์ริส บรอสันแฟนสาวนางแบบคนสวยถึงขั้นเลือดตกยางออกโดยยืนยันว่าสโมสรรับรู้ถึงสภาพที่ออกมาแล้วแต่จะไม่แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมจนกว่าความจริงจะกระจ่างใสอีกครั้งซึ่งร็อบสันเนี่ยออกเดทกับทางกรีนวูดวัย 20 ปีเมื่อช่วงต้นปี 2019 ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามทั้งคู่เคยแยกทางกันมาแล้วเมื่อช่วงเดือนกันยายนปี 2020 หลังกรีนวูดและก็ฟิลโฟเดนดาวเตะของแมนซิตี้หากมาตรการโควิดด้วยการพาหญิงอื่นเข้าไปพักที่ตอนเก็บตัวแคมป์ทีมชาติถึงขณะนั้นก็ตามฝ่ายหญิงก็ได้ให้อภัยและกลับมาคบหาดูใจกันอีกครั้ง อย่างไรก็ตามล่าสุดนะฮะเรื่องช็อกก็เกิดขึ้นจนได้เมื่อทางร็อบสันได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมและอัพคลิปพร้อมข้อความว่าถึงทุกคนที่อยากจะรู้ว่าเมสันกรีนวูดทำอะไรกับฉันบ้างพร้อมกันนี้ในวิดีโอดังกล่าวเนี่ยบริเวณปากของเธอถึงขั้นมีเลือดออกนอกจากนี้ตามร่างกายของเธอยังมีจุดบอบช้ำหลายที่กันอีกด้วยโดยถ้อยแถลงของปีศาจแดงระบุเลยว่า พวกเรานั้นรับรู้ถึงภาพและข้อความหรือข้อกล่าวหาที่เผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์แล้วเราจะไม่ให้ความเห็นเพิ่มเติมใดๆจนกว่าจะมีการเปิดเผยข้อเท็จจริงแมนยูนั้นจะไม่ยอมรับการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ไม้เขียวโดนดีอย่างแน่นอนนะฮะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ